Just Try It จุดเริ่มต้นของ GedGet ที่สร้างยอดขายมากกว่า สี่ร้อย ล้านเครื่อง มันเริ่มต้นจากจุดเล็กๆเพียงแค่ว่า มาซารุ อิบุกะ ผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทโซนี่ซึ่งเป็นผู้หลงไหลการฟังเพลง ได้ร้องขอให้โคโซ โอโซเนะ หัวหน้าแผนกเครื่องเสียงในขณะนั้น ช่วยทำให้เครื่องบันทึกเทปคาสเซ็ตของบริษัทที่มีชื่อว่า Pressman ให้มีขนาดเล็กลง และสามารถเล่นเทปคาสเซ็ตในระบบสเตอริโอได้ เพื่อให้เขาสามารถรับฟังเพลงที่มีคุณภาพเสียงชั้นยอดบนเครื่องบินส่วนตัว รวมถึงอาจนำไปสู่การสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ให้กับบริษัท ซึ่งคำร้องขอนี้ถือเป็นการโยนโจทย์มหาหินให้กับแผนกเครื่องเสียงเป็นอย่างยิ่ง จนถึงขั้นที่โคโซ โอโซเนะต้องปลุกปลอบใจทีมงานด้วยคำพูดที่ว่า พวกเราควรทดลองพยายามทำตามไอเดียนี้ก่อนที่จะไปมัวเสียเวลากับปัญหาที่ยังไม่เกิดขึ้นดีกว่า นั่นเป็นเพราะหัวหน้าแผนกเครื่องเสียงของโซนี่ในเวลานั้นเชื่อว่า หากมัวแต่คิดถึงเอาแต่ปัญหาต่างๆ ก่อนจะลงมือทำมักนำไปสู่การประชุมหารือที่มากเกินไป จนเป็นผลให้โครงการเกิดความล่าช้า หากแต่การลงมือทำทันทีนั้น มักจะนำไปสู่การหาข้อบกพร่องที่นำไปสู่การแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้เสมอ และด้วยความมุ่งมั่นแบบลงมือทำทันทีนี้เองทำให้ทีมงานแผนกเครื่องเสียง พร้อมใจการทำงานโต้รุ่งสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ เพื่อหาทางแก้โจทย์มหาหินนี้ พร้อมกับรับปากท่านผู้ร่วมก่อตั้งว่าจะสร้างเครื่องต้นแบบตามแนวคิดนี้ให้ได้โดยเร็วที่สุดด้วย